ชมรมถันยรักษ์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี สวัสดีค่ะ ชมรมถันยรักษ์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มุ่งเน้นการสร้างความตระหนักรู้ ในการดูแลสุขภาพเต้านม โดยมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ทั้งภายในมหาวิทยาลัย และภายนอกมหาวิทยาลัย โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นนักศึกษา บุคลากร และประชาชนทั่วไป ขอเชิญชวนน้องๆทุกๆคนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชมรมเพชรถันยรักษ์ด้วยกันนะคะ
แล้วก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของชมรมเพชรถันยรักษ์ของเรากันนะคะ
อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ